สวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์ จากคลิปที่แล้วนะคะ teacher ได้อธิบายถึงเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกไว้ถูกไหมคะ แล้วทีนี้ teacher อยากทราบ นักเรียนทราบไหมคะว่าใครคือผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลก อืม พอจะทราบไหมเอ่ย ผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ คือนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษนะคะ คือเซอร์ไอแซค นิวตันนั่นเอง เขานะคะค้นพบทฤษฎีนี้ได้โดยบังเอิญ จากการที่เขาสังเกตผลแอปเปิลที่หลุดจากต้นแล้วร่วงลงสู่พื้นโลก นอกจากนี้นะคะ teacher เนี่ยได้อธิบายเกี่ยวกับมวลและน้ำหนักไว้อย่างคร่าวๆถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักความสัมพันธ์ระหว่างมวลและน้ำหนักกัน ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักก่อนว่ามวลและน้ำหนักคืออะไร มวลก็คือปริมาณของเนื้อสารนะคะ ที่มีอยู่ในวัตถุนั้นๆ ซึ่งมีค่าคงที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดบนโลก มวลมีหน่วยเป็นกรัมหรือว่ากิโลกรัมนั่นเอง อย่างที่ teacher เคยบอกมวลมีค่าคงที่หมายความว่าเนื้อสารนะคะ ไม่ว่าอยู่ที่ใดบนโลก ปริมาณของเนื้อสารหรือว่าลูกแอปเปิล ลูกแอปเปิลนะคะ จะมีขนาดเท่าเดิม ปริมาณเนื้อสารจะหายไปก็ต่อเมื่อเราเนี่ยกัดหรือว่ากินมันไป ต่อมาน้ำหนักนะคะ น้ำหนัก น้ำหนักคือ คือค่าของแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อมวลของวัตถุต่างๆบนโลกนะคะ โดยดึงดูดให้วัตถุตกลงมาที่พื้นโลก น้ำหนักนะคะ มีหน่วยเป็นนิวตัน สรุปแล้วนะคะ มวลก็คือปริมาณของเนื้อวัตถุ ส่วนน้ำหนักคือปริมาณของแรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั่นเอง ทีนี้เราอ่ะจะทราบได้อย่างไรนะคะ ว่ามวลของเราเนี่ยมีค่าหรือว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่ เราสามารถวัดน้ำหนักของวัตถุหรือว่าสิ่งของต่างๆที่เกิดจากแรงดึงดูดของโลกได้ด้วยเครื่องชั่งสปริงนั่นเอง โดยค่าที่อ่านได้จะเท่ากับแรงดึงดูดที่โลกเนี่ยกระทำต่อวัตถุนะคะ ซึ่งเป็นน้ำหนักของวัตถุนั้นนั่นเอง เครื่องชั่งสปริงนั้นแบ่งออกเป็นสองแบบ ก็คือเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนและเครื่องชั่งสปริงแบบตั้งนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูนี่ ด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นเครื่องชั่งสปริงแบบแขวน จะมีหูจับหมุดสปริงนะคะ สเกล ขอเกี่ยว ซึ่งถ้าเราอยากรู้น้ำหนักของวัตถุชิ้นใดนะคะ ให้เอาน้ำเอาวัตถุชิ้นนั้นนะคะ มาเกี่ยวตรงขอเกี่ยวนี้ไว้นะคะ แล้ว สปริงเนี่ยก็จะดึงลงมานะคะ เราจะได้ทราบว่าน้ำน้ำหนักของวัตถุชิ้นนั้นน่ะเป็นกี่นิวตัน ต่อมานะคะ ด้านขวาด้านขวามือนะคะ เครื่องชั่งสปริงแบบตั้งอ่ะมีอะไรบ้าง มีจานรอง หน้าปัด เข็มชี้น้ำหนัก ตัวเลขบนหน้าปัด หน่วยของเครื่องชั่งสปริงแบบตั้งนะคะ จะเป็นกรัมหรือว่ากิโลกรัม เครื่องชั่งสปริงแบบแขวนนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้วัดน้ำหนักของวัตถุ ส่วนเครื่องชั่งสปริงแบบตั้งนะคะ จะใช้วัดมวล ทีนี้แรงโน้มถ่วงของโลกหรือว่าแรงดึงดูดของโลกนะคะทำให้วัตถุต่างๆเนี่ยมีน้ำหนัก อ่าแต่ว่าจะมีน้ำหนักมากหรือว่ามีน้ำหนักน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยดังนี้ หนึ่ง ปัจจัยมวลของวัตถุนะคะ สอง ระยะห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกอ่ะเรามาดูปัจจัยแรกกันก่อน มวลของวัตถุเป็นอย่างไร ถ้าวัตถุใดมีมวลน้อย แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ที่กระทำต่อวัตถุนั้นน่ะจะมีค่าน้อย วัตถุก็เลยมีน้ำหนักน้อย ถ้าวัตถุใดมีมวลมาก แรงโน้มถ่วงที่โลกกระทำต่อวัตถุนั้นจะมีค่ามาก จึงทำให้วัตถุนะคะมีน้ำหนักมาก ง่ายๆเลย มวลน้อย น้ำหนักน้อย มวลมาก น้ำหนักมาก อ่ะทีนี้มาดูปัจจัยที่สองนะคะ ปัจจัยที่สองก็คือระยะห่างจากจุดศูนย์กลางของโลก ค่าแรงดึงดูดของโลกนะคะที่ ในตำแหน่งต่างๆไม่เท่ากัน มีค่าไม่เท่ากัน หากวัตถุนะคะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกมากขึ้นเท่าใด แรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะยิ่งลดน้อยลง ดังนั้นเมื่อนำวัตถุชิ้นเดียวกันนะคะ ไปชั่งในสถานที่ต่างกัน น้ำหนักของวัตถุชิ้นนั้นจึงมีค่าไม่เท่ากัน ก็คือยิ่งห่างยิ่งไกลจากจุดศูนย์กลางของโลกมากเท่าไหร่ แรงดึงแรงดึงดูดหรือว่าแรงโน้มถ่วงที่กระทำก็จะมีน้อยลง กลายเป็นว่าน้ำหนักก็จะลดลง แต่ว่าจะลดลงลดลงไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็ต้องลองไปชั่งดูนะคะ อ่านักเรียนทราบไหมคะว่าดาวเคราะห์ในแต่ละดวงในระบบสุริยะเนี่ยมีแรงดึงดูดไม่เท่ากัน อย่างเช่นนะคะ ดวงจันทร์เนี่ยมีมวลน้อยกว่าโลกนะคะถึงหกเท่า ดังนั้นหากเราชั่งน้ำหนักของวัตถุชนิดหนึ่งบนผิวโลกได้หกนิวตัน แล้วนำวัตถุเนี้ยไปชั่งบนดวงจันทร์ วัตถุจะเหลือเพียงแค่หนึ่งนิวตันเท่านั้นเอง อืม ต่อมานะคะ มวลของวัตถุเนี่ยมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของการเคลื่อนที่นะ ในชีวิตประจำวันของเรา เราออกแรงกระทำต่อวัตถุ ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ เช่น การออกแรงผลักประตูให้เปิดออก หรือว่าการลากเก้าอี้ การหยุดรถเข็น ขนาดของแรงที่ใช้ในการทำให้วัตถุจากหยุดนิ่งให้เคลื่อนที่ หรือว่าเคลื่อนที่แล้วให้หยุดนิ่ง ปัจจัยนะคะที่ขึ้นอยู่กับ การออกแรงเหล่านี้นะคะ คือขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุ ถ้าต้องลากเก้าอี้ที่มีมวลมากขึ้น หรือว่าลากให้เร็วขึ้น ก็ต้องออกแรงมากขึ้น หรือว่าเพิ่มขึ้นนั่นเอง สรุปแล้วนะคะ มวลเนี่ยมีความสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ โดยที่วัตถุมีมวลมาก จะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ยาก และทำให้หยุดได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อย ก็อย่างเช่น เรานะคะ ยกสมุดยกหนังสือ ง่ายไหมคะ น้ำหนักเบา ถูกไหม มีมวลน้อย น้ำหนักเบา เราสามารถยกได้สบาย แต่ถ้าเรายกโต๊ะหรือเก้าอี้ล่ะ เราต้องใช้แรงเพิ่มขึ้นถูกไหมคะ เพราะว่ามวลเนี่ยมีมาก ซึ่งทำให้มีน้ำหนักมากขึ้น มวลนะคะ คือปริมาณของเนื้อวัตถุ ซึ่งมีผลต่อความยากและง่ายในการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ วัตถุที่มีมวลมากจะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อย ดังนั้นมวลของวัตถุนอกจากจะหมายถึงปริมาณของเนื้อวัตถุนั้นแล้ว ยังหมายถึงการต้านการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นด้วย ทำให้เราเนี่ยเวลายกวัตถุที่มีน้ำหนักมากเนี่ยจะต้องใช้แรงมากหรือว่า วัตถุบางชนิดเนี่ยเราไม่สามารถยกได้เลยเพราะว่าน้ำหนักมากมันก็เลยมีแรงต้านมากนั่นเอง อ่าเห็นไหมคะ รูปซ้ายมือและรูปขวามือนะคะ วัตถุเนี่ย ฝั่งซ้ายมือมี มวลน้อยและฝั่งขวามือมีมวลมาก แรงที่จะใช้ผลักหรือใช้ดันนะคะ เราจะใช้แรงไม่เท่ากัน ฝั่งขวามือเนี่ยเราจะใช้แรงในการดันมากกว่า จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ต่อมา teacher มีบททดสอบ ห้า ข้อด้วยกันอ่ะจากการที่เรานะคะนั่งฟังมาทั้งหมดทั้งคลิปนะคะ เรามาเช็คดูกันว่าเราเนี่ยมีความเข้าใจมากหรือน้อยแค่ไหน อ่ะเราไปดูคำถามกันเลยข้อที่หนึ่ง วัตถุทุกชนิดบนโลกเมื่อปล่อยให้ตกอย่างอิสระจะมีทิศทางการเคลื่อนที่เข้าหาพื้นผิวโลกเสมอ เนื่องจากแรงในข้อใด ข้อหนึ่งแรงลอยตัว ข้อสองแรงเสียดทาน ข้อสามแรงโน้มถ่วงของโลก ข้อสี่แรงต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ อ่าคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสามนะคะแรงโน้มถ่วงของโลกคือแรงที่ดึงดูดวัตถุบนโลกให้ยึดติดอยู่กับพื้นผิวโลกนั่นเอง ต่อไปเลยข้อที่สอง การเคลื่อนที่ในข้อใดนะคะมีทิศทางตรงข้ามกับแรงโน้มถ่วงของโลก หนึ่ง มะพร้าวหล่นจากต้น สอง เดินขึ้นบันได สาม กระโดดร่ม สี่ ลงลิฟต์ คำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อสองเดินขึ้นบันไดนั่นเองเป็นการเคลื่อนที่ที่มีทิศทางตรงข้ามกับแรงโน้มถ่วงเพราะว่าแรงโน้มถ่วงดึงลงพื้นถูกไหมคะแต่ว่าเดินขึ้นบันไดเป็นไงคะสวนทาง ต่อไปเลยข้อที่สามนักวิทยาศาสตร์ท่านใดเป็นผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลก หนึ่ง ดอลตัน สอง ทอมสัน สาม นิวอาร์มสตรอง สี่ ไอแซคนิวตัน คำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อสี่นั่นเองเซอร์ไอแซคนิวตัน ข้อที่สี่ ผลทดลองปล่อยวัตถุสามชนิดก็คือลูกฟุตบอลลูกตะกร้อลูกเปตองลงสู่พื้นผิวโลกพร้อมกันข้อใดเนี่ยแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุได้ถูกต้อง ข้อหนึ่งนะคะเป็นทิศทางยังไงคะดิ่งลงข้อสอง ดันขึ้นไปข้างบนนะคะข้อสามไปทางขวาส่วนข้อสี่ไปทางซ้าย นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหน คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อหนึ่งวัตถุทุกชนิดนะคะเมื่อปล่อยเนี่ยก็จะลงสู่พื้นผิวโลกเพราะว่าแรงดึงดูดของโลกจะกระทำต่อวัตถุให้ตกลงสู่พื้นผิวโลกเสมอ มาข้อสุดท้ายก็คือข้อที่ห้าจากภาพนะคะเป็นเครื่องชั่งสปริงที่ใช้วัดน้ำหนักของวัตถุอยากทราบว่าหน่วยที่ใช้วัดน้ำหนักของวัตถุนะคะคือข้อใดหนึ่งกรัมสองนิวตันสามกิโลกรัมสี่ตัน คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสองนั่นเองเครื่องชั่งสปริงเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดแรงดึงดูดของโลกหรือน้ำหนักของวัตถุนะคะซึ่งเครื่องชั่งสปริงนี้มีหน่วยเป็นนิวตันนั่นเอง จบไปแล้วนะคะสำหรับ topic ในวันนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างมวลกับวัตถุ เอ่อ ระหว่างมวลของวัตถุและก็น้ำหนักของวัตถุนะคะ เป็นไง ไม่ยากเลยเนาะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนเลยนะคะ ที่ตั้งใจฟังแล้วก็ร่วมกันตอบคำถามนะคะ สุดท้ายนี้แล้วก็อย่าลืมเหมือนเดิมเลย รักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงนะคะ ใส่แมสก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง แล้วก็หมั่นล้างมือเป็นประจำด้วย สำหรับคลิปนี้ teacher ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ